ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี มีบ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ริมคลองน้อยๆ บ้านนั้นเป็นที่อาศัยของทิดมั่น ชายชาวนาใจดี กับลูกสองคนคือน้อยและแป้ง รวมทั้งแม่คำ ย่าของเด็กๆ ที่ยังแข็งแรงแม้อายุมากแล้ว ภรรยาของทิดมั่นจากไปตั้งแต่แป้งยังเล็ก ทิ้งให้เขาต้องทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ ทิดมั่นขยันทำงาน รับจ้างทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แม้จะไม่ได้ร่ำรวย แต่ทุกคนในบ้านก็ช่วยกันทำมาหากิน ไม่เคยขาดรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะ พ่อ วันนี้แป้งช่วยย่าปลูกผักแล้วนะ แป้งพูดพลางยิ้มกว้าง มือเล็กๆ ยังคงเปื้อนดิน ดีมากลูกพ่อ โตไวๆ จะได้ช่วยพ่อไถนาอีกแรง ทิดมั่นพูดพลางหัวเราะอย่างภูมิใจ น้อย ซึ่งเพิ่งกลับจากหาบน้ำเดินเข้ามา เสียงรองเท้าฟางกระทบพื้นไม้ ย่า วันนี้ผมหาปลาได้สองตัว ตัวหนึ่งใหญ่พอสมควรด้วย แม่คำหันมามองหลานชายด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เก่งมากน้อย พอค่ำๆ ย่าจะต้มแกงส้มให้กินนะ เอาให้พ่อเจ้ากินเยอะๆ ด้วยล่ะ เขาเหนื่อยมาทั้งวัน ทุกเย็นพวกเขาจะนั่งล้อมวงกันใต้ถุนบ้าน กินข้าวด้วยกัน และพูดคุยถึงเรื่องราวในวันนั้น แม้กับข้าวจะมีแค่ผักต้มกับน้ำพริก แต่ความสุขก็อบอวลไปทั่วบ้าน ย่ามักสอนหลานๆ ด้วยคำพูดง่ายๆ แต่กินใจเสมอ จำไว้นะน้อยแป้ง พวกเราเกิดมายากจน ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่ถ้าใจไม่ดี เอาเปรียบคนอื่น นั่นแหละน่าอายที่สุด แป้งพยักหน้า ส่วนน้อยมองหน้าย่าอย่างตั้งใจ น้อยจะไม่ลืม ย่าเคยบอกทุกวัน น้อยจะเป็นคนดีเหมือนพ่อ ทิดมั่นได้ยินเช่นนั้นก็หันมายิ้ม ทั้งรู้สึกปลื้มใจและตื้นตัน เวลาผ่านไปอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางชีวิตชนบท ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตน ไม่เคยโอดครวญ ไม่มีความหรูหรา แต่มีความรักและความอบอุ่นหล่อเลี้ยงหัวใจ เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวเวียนมาถึงอีกครั้ง ทิดมั่นเดินทางไปช่วยงานญาติที่หมู่บ้านถัดไป ที่นั้นเองเขาได้พบกับนางคำแปง หญิงม่ายลูกติด ผู้มีหน้าตาพอใช้ รู้จักพูดจาเอาใจ และมีท่าทีเอาถ่าน คำแปงเล่าว่าสามีเก่าของเธอตายด้วยไข้ป่า เหลือลูกสาวตัวเล็กชื่อหนูจ้อยไว้เป็นดวงใจดวงเดียว ทิดมั่นเห็นว่าเธอขยันและมีใจจะสร้างครอบครัว จึงเริ่มคิดอยากมีใครสักคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ ดูแลลูกและบ้าน ไม่นานหลังจากนั้น ทิดมั่นก็ตัดสินใจพานางคำแปงกับลูกของเธอมาร่วมชายคาเดียวกัน แม่คำ ข้าอยากให้แม่ช่วยต้อนรับแม่คำแปงกับลูกเขาหน่อย ข้าคิดว่าเขาจะมาช่วยดูแลบ้าน ดูแลเด็กๆ ได้ ทิดมั่นพูดกับแม่คำด้วยสีตาแน่วแน่ แม่คำพยักหน้าเบาๆ แม้ในใจจะมีแววตากังวล ข้าหวังว่าเขาจะเมตตาหลานข้านะมั่น วันแรกที่คำแปงย้ายเข้าบ้าน เธอทำอาหารเต็มโต๊ะ มีทั้งแกงฮังเล ผัดผัก และไข่เจียวร้อนๆ กินเยอะๆ นะน้อย แป้ง แม่ทำเองกับมือเลยนะ คำแปงยิ้มหวาน ตักกับข้าวให้เด็กๆ ด้วยท่าทีอ่อนโยน ขอบคุณครับ น้อยตอบเสียงเบา ขณะมองหน้าพ่ออย่างไม่แน่ใจ ทิดมั่นนั่งกินข้าวไปยิ้มไป พอใจกับความกลมเกลียวที่เห็น เห็นไหมแม่คำ ข้าว่าเขาเข้ากับบ้านเราได้ดี ทิดมั่นหันไปพูดกับแม่คำ ซึ่งเพียงยิ้มรับอย่างไม่ออกความเห็น คำแปงทำงานบ้านขยันขันแข็งทุกวัน เวลาอยู่กับทิดมั่น ก็พูดจาอ่อนหวาน ดูเหมือนแม่บ้านในฝันของชายชนบทที่เหนื่อยมานาน แต่แม่คำแม้ไม่พูดอะไรออกมาตรงๆ แต่แววตาของคนชรานั้นก็ไม่เคยคลายความแวดระวัง เพราะบางอย่างในแววตาของนางคำแปง มันไม่ใช่แค่ความอ่อนโยนอย่างที่เห็น ไม่นานหลังจากคำแปงเข้ามาอยู่ร่วมบ้าน ชีวิตของน้อยกับแป้งก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางวัน ซึ่งเป็นเวลาที่ทิดมั่นออกไปทำงานในนา น้อย เอ็งยังจะนั่งอยู่ตรงนั้นอีกเหรอ ไปหาบน้ำมาให้เต็มโอ่ง แล้วอย่าลืมฟืนด้วยนะ ส่วนแป้งไปล้างจาน ล้างผ้าซะให้หมด ไม่ต้องอู้ เสียงแม่เลี้ยงดูดังขึ้นทุกเช้า เด็กทั้งสองไม่มีทางเลือก ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่ง มือไม้ของน้อยก็เต็มไปด้วยรอยแผลจากฟืน และการหาบน้ำ ขณะที่แป้งมือเปื่อยจากน้ำสบู่และน้ำซักผ้า เวลาอาหาร แม่เลี้ยงจะให้เด็กทั้งสองกินข้าวเหลือจากเธอกับหนูจ้อย บางครั้งก็เป็นแค่ข้าวเปล่ากับน้ำพริกเก่าๆ กินเข้าไป อย่ามัวเลือกนัก ข้าก็เลี้ยงดูอยู่ไม่ใช่หรอ คำแปงพูดพลางตักแกงร้อนๆ ให้หนูจ้อยนั่งกินบนตัก ย่าแม่คำเฝ้ามองเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยความเจ็บปวด แม้จะพยายามช่วยหลานอยู่เงียบๆ แต่ก็ไม่อาจยับยั้งพฤติกรรมของนางคำแปงได้ทั้งหมด วันหนึ่ง ย่าจึงตักเตือนตรงๆ คำแปง เด็กพวกนี้มันลูกของมั่น ข้าเห็นเจ้าทำไม่เป็นธรรมกับมันเลย ข้าไม่สบายใจ นางคำแปงเบะปาก ลูกข้าก็เหมือนกันแม่คำ ข้าต้องเลี้ยงดูของข้าให้ดีที่สุดเหมือนกัน อย่ามาหาว่าข้าลำเอียงเลย แต่เจ้ากลับเลี้ยงของเจ้าเหมือนเจ้าหญิง ส่วนลูกของเขาให้กินแต่เศษข้าว ย่าตอบเสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย ถ้าแม่คำไม่สบายใจก็ไม่ต้องมายุ่งกับข้า คำแปงสะบัดเสียงใส่ แล้วเดินหนีไปกอดหนูจ้อยที่ยังพูดไม่ชัดไว้แน่น เมื่อทิดมั่นกลับบ้าน ย่าแม่คำพยายามเล่าให้ฟัง แต่เขากลับเชื่อเมียมากกว่า แม่อย่าไปคิดมากเลย คำแปงเขาก็เหนื่อย เขาอาจจะพูดแรงไปบ้าง แต่เขาก็ทำหน้าที่ดีนะ ดูแลทั้งบ้านและลูก ย่าได้แต่ถอนหายใจอย่างระอา ไม่นานจากนั้น คำแปงก็คลอดลูกสาวคนใหม่ ทิดมั่นตั้งชื่อให้ว่าหนูเชย และยิ่งหลงรักเมียใหม่กับลูกสาวคนน้อยของเขาหนักกว่าเดิม ท่ามกลางรอยยิ้มจอมปลอมของคำแปง ความเงียบเจ็บปวดของเด็กสองคน และสายตาเฝ้ามองของย่าแม่คำ ความจริงในเงามืดก็กำลังงอกเงยขึ้นทีละน้อย หลังจากคำแปงคลอดหนูเชยได้ไม่ถึงเดือน ความลำเอียงที่เคยแอบซ่อนก็เริ่มเปิดเผยอย่างชัดเจน ทุกวันตอนเช้า เด็กน้อยหนูจ้อยและหนูเชยจะมีข้าวต้มหมูร้อนๆ กับไข่ต้มวางอยู่ตรงหน้า ขณะที่น้อยกับแป้งได้กินเพียงข้าวเย็นค้างคืนกับเกลือเล็กน้อย แม่ แป้งหิว แป้งกระซิบเสียงเบาหลังจากกลืนข้าวเปล่าคำสุดท้ายลงคอ จะมาบ่นทำไม ถ้าอยากกินของดีๆ ก็ไปเกิดเป็นลูกข้าเองสิ คำแปงตวาดอย่างไม่สนใจ แม่คำซึ่งนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ถุนบ้าน ได้ยินเข้าก็ส่ายหน้า ก่อนจะลุกขึ้นไปในครัว แล้วแอบตักข้าวในหม้ออีกใบใส่จานเล็กๆ ยื่นให้หลานทั้งสอง มากินนี่กับย่าเร็วลูก ย่าแบ่งให้เอง อย่าบอกแม่นางเขานะ น้อยกับแป้งรีบรับอย่างรู้ความ แล้วนั่งกินอย่างเงียบๆ ข้างๆ ย่า แต่ยังไม่ทันไร เสียงรองเท้ากระแทกพื้นไม้ก็ดังขึ้น แม่คำ ข้าเห็นนะว่าทำอะไร คิดจะให้ท้ายเด็กเลี้ยงดูหรอ ข้าเป็นคนดูแลบ้านนี้ไม่ใช่เจ้า คำแปงโวยวาย ดึงจานจากมือน้อยไปอย่างแรง ข้าวหกกระจายเต็มพื้น คำแปง ข้าทำแค่นี้จะหนักหนาอะไรนัก เด็กสองคนนั่นก็หลานข้านะ แม่คำลุกขึ้นยืนด้วยความไม่พอใจ ก็เพราะมันไม่ใช่ลูกข้า ข้าจะให้แค่ไหนก็เรื่องของข้า คำแปงแวดกลับ ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ แป้งสะดุ้งน้ำตาคลอเบ้า ส่วนน้อยกำมือแน่น มองแม่เลี้ยงด้วยสายตาเจ็บปวด เย็นวันนั้น ทิดมั่นกลับบ้าน แม่คำพยายามจะเล่าเรื่องอีกครั้ง แต่คำแปงรีบพูดก่อน ขี้มั่น แม่คำเขาไม่พอใจข้ากับเรื่องเลี้ยงลูก เจ้าว่าข้าทำผิดหรอ ข้าก็ทำเต็มที่แล้วนะ ทิดมั่นมองหน้าแม่กับเมีย สุดท้ายก็ถอนหายใจแล้วพูดเสียงเรียบ อย่ามีเรื่องกันเลยแม่ คำแปง เขาก็เหนื่อย ข้าขอให้ทุกคนอยู่กันดีๆ ได้ไหม แม่คำได้แต่เงียบงัน ส่วนคำแปงแอบยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะ จากวันนั้นเป็นต้นมา น้อยกับแป้งต้องกินน้อยกว่าลูกแม่เลี้ยง ได้เสื้อผ้ามือสองเก่าๆ ใส่ และต้องทำงานบ้านสารพัด ส่วนหนูจ้อยกับหนูเชยกลับถูกโอราวกับเป็นเจ้าหญิง หลังจากทิดมั่นต้องเดินทางไปช่วยญาติที่ต่างหมู่บ้านหลายวัน นางคำแปงก็เริ่มวางแผนบางอย่างในใจ ความรำคาญต่อลูกเลี้ยงทั้งสองเริ่มกลายเป็นความอยากกำจัดทิ้งให้พ้นหูพ้นตาเสียที เช้าวันหนึ่ง เธอเรียกน้อยกับแป้งมาพูดด้วยเสียงอ่อนโยนผิดปกติ น้อยแป้ง วันนี้ช่วยแม่ไปเก็บฟืนในป่าด้วยนะ ฟืนในบ้านหมดแล้ว ขืนพ่อเจ้ากลับมาเห็นเข้าท่าจะว่าแม่ขี้เกียจเอาได้ น้อยพยักหน้า แม้จะรู้สึกแปลกใจ เพราะปกติแม่เลี้ยงไม่เคยพูดจาดีขนาดนี้ ส่วนแป้งก็เดินตามหลังเงียบๆ ด้วยใจไม่สบาย พวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึกตามทางแคบๆ ท่ามกลางแดดที่เริ่มแรง น้อยและแป้งช่วยกันเก็บกิ่งไม้ตามทาง ส่วนคำแปงก็แสร้งเดินนำหน้าไปเรื่อยๆ น้อย เดี๋ยวแม่เดินไปหาฟืนใหญ่อีกทาง เจ้ากับแป้งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหน เธอพูดแล้วรีบเดินหายไปอย่างรวดเร็ว น้อยรออยู่นาน แต่ไม่มีวี่แววว่าแม่เลี้ยงจะกลับมา เขาเริ่มเดินตามหา ร้องเรียกชื่อแม่เลี้ยงอยู่หลายครั้ง แต่ไร้เสียงตอบกลับ พี่น้อย แป้งกลัว เด็กหญิงตัวเล็กจับแขนพี่แน่น น้ำตาเริ่มเอ่อคลอ ไม่เป็นไรนะแป้ง เดี๋ยวเราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ น้อยปลอบน้อง พร้อมเดินจูงมือกันไปตามเส้นทางในป่า แต่ก็เหมือนเดินวนไปมา ทั้งสองเริ่มเหนื่อยและหิวจนเกือบหมดแรง ทันใดนั้นก็เห็นแสงไฟเล็กๆ ลิบๆ ผ่านพุ่มไม้ แป้ง ดูนั่นสิ เหมือนมีคนอยู่ น้อยรีบพาน้องเดินเข้าไปใกล้ เบื้องหน้าคือกระท่อมไม้เล็กๆ มีควันไฟลอยออกจากปล่อง ในกระท่อมนั้นมีชายชราหนวดขาวเครายาวกำลังนั่งต้มสมุนไพรอยู่ โอ้โห ใครมาแต่ไกลกันล่ะนี่ เขาถามด้วยเสียงใจดี คุณตา พวกเราหลงป่าครับ แม่ให้เรามาเก็บฟืนแล้วก็หายไปเลย น้อยตอบเสียงสั่น ชายชรายิ้ม เข้ามาข้างในก่อนลูก มากินข้าว ดื่มน้ำให้สบาย แล้วเล่าให้ตาฟังทีว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนเดินเข้าไปในกระท่อมด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน โดยไม่รู้เลยว่าคนที่ใจร้ายที่สุดกำลังกลับไปบ้านพร้อมคำโกหกครั้งใหญ่ ในกระท่อมป่าลึก ปู่บุญมี ชายชราผู้ใจดี ต้มน้ำร้อนให้เด็กๆ ดื่ม พร้อมหาข้าวต้มอุ่นๆ ใส่ถ้วยไม้ส่งให้น้อยกับแป้ง กินก่อนเถอะลูก ดูสิ หน้าตาซีดเซียวเหลือเกิน แป้งรับถ้วยมาด้วยมือสั่น ดวงตาแดงก่ำเอ่ยเบาๆ ขอบคุณมากค่ะคุณตา หลังจากอิ่มท้อง เด็กๆ ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ปู่บุญมีฟัง ตั้งแต่แม่เลี้ยงแกล้ง จนถึงวันที่ถูกพาเข้าป่าแล้วทิ้งไว้ ปู่บุญมีถอนหายใจยาว เออ นางคำแปง คงไม่เปลี่ยนนิสัยเลย เจ้าเป็นคนดีแท้ๆ ไม่นึกว่าจะใจร้ายได้ถึงเพียงนี้ น้อยเลิกคิ้วอย่างแปลกใจ คุณตารู้จักแม่เลี้ยงด้วยเหรอครับ ชายชราพยักหน้า ตากับแม่ของเจ้าเคยเป็นญาติกันห่างๆ ตาเคยเจอนางเมื่อนานมาแล้ว สมัยยังสาวๆ นิสัยก็เจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่แล้ว ไม่คิดว่าจะกล้าทำกับเด็กได้ลงคอ คืนนั้นเด็กทั้งสองได้นอนบนฟูกฟางสะอาดๆ ข้างกองไฟ อุ่นกายและอุ่นใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน รุ่งเช้า ปู่บุญมีปลุกเด็กๆ และชวนออกเดินทาง ตาจะพาเจ้ากลับบ้านทางลับ เส้นนี้คนไม่ค่อยรู้จักแต่ปลอดภัยกว่า ในอีกด้านหนึ่งที่บ้านทิดมั่น แม่ย่าคำเริ่มเอะใจหลังหลานหายไป2 คืน แถมคำแปงยังพูดวกไปวนมา คำแปง เจ้าแน่ใจนะว่าเด็กๆ ออกจากบ้านไปเอง ก็ใช่นะสิแม่คำ ข้าให้เขาไปเก็บฟืน เขาก็บ่นไม่อยากไป แล้วก็หนีหายไปกันเอง ย่าจ้องหน้าด้วยสายตาไม่ไว้ใจ เด็กสองคนนั้นไม่เคยทำตัวแบบนั้นเลย ข้าว่าเจ้าพูดไม่หมด ข่าวเรื่องเด็กหายกระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันมากขึ้น นางคำแปงนะหรือ ข้าว่าแปลกอยู่ เจ้าน้อยกับแป้งไม่ใช่เด็กดื้อเสียหน่อย ใช่ใช่ใช่ ข้าเห็นหลายครั้งแล้วที่นางดุเด็กจนร้องไห้ ทิดมั่นเริ่มหวั่นใจ หรือแม่คำจะพูดถูกจริงๆ ในขณะที่ชาวบ้านเริ่มเตรียมการค้นหา ปู่บุญมีและเด็กๆ ก็กำลังเดินทางกลับบ้านผ่านเส้นทางที่เงียบสงบ โดยมีความหวังว่าความจริงจะถูกเปิดเผยในไม่ช้านี้ แดดยามสายส่องลอดแนวไม้ไผ่ใหญ่ เมื่อร่างของปู่บุญมี พร้อมน้อยและแป้ง ปรากฏขึ้นที่ทางเข้าหมู่บ้าน ผู้คนต่างพากันตกตะลึง เด็กทั้งสองมีสภาพอิดโรย เสื้อผ้าเปรอะเปื้อน ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็ยังเปล่งประกายเมื่อเห็นบ้านที่จากมา นั่นน้อยกับแป้งใช่ไหม ชาวบ้านร้องเสียงดัง ใช่จริงๆ ด้วย พวกเขากลับมาแล้ว เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ขณะที่คนรีบไปตามทิดมั่นและแม่คำ เมื่อทิดมั่นมาถึง เขาทรุดตัวลงทันทีที่เห็นลูกสองคน ลูกพ่อ พ่อคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้าอีกแล้ว เขากอดลูกทั้งสองแน่น น้ำตาคลอเบ้า น้อยเงยหน้ามองพ่อด้วยน้ำเสียงสั่น พ่อ แม่เลี้ยงไม่ได้พาเราไปเก็บฟืนจริงๆ หรอก พอเข้าป่าแล้ว เขาก็ทิ้งเราไว้ ทิดมั่นชะงัก สีหน้าเปลี่ยนเป็นสับสน ว่าไงนะลูก พ่อไม่เข้าใจ แป้งเสริมเสียงเบา แม่ไม่กลับมาเลย พวกเราหลงทางอยู่นาน ถ้าไม่มีคุณตา เราคงไม่ได้กลับมาแล้ว แม่คำที่ยืนอยู่ด้านหลังรีบก้าวเข้ามา ข้าก็ว่าอยู่ เด็กสองคนนี้ไม่เคยหนีไปไหน เจ้าไม่เชื่อข้าตลอด มั่น คำแปงทำร้ายลูกเอ็ง ทิดมั่นหันไปทางปู่บุญมี ลุงเป็นใครกันครับ ถึงได้ช่วยลูกข้าจนกลับมาได้ ปู่บุญมียิ้มบางๆ ข้าเป็นญาติห่างๆ กับเมียเก่าเจ้ามั่น ข้าเคยเห็นเด็กพวกนี้ตั้งแต่ยังแบเบาะ พอได้ยินเรื่องก็จำได้ทันที และเมื่อพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมด ข้าจึงรู้ว่ามันถึงเวลาที่ความจริงต้องเปิดเผย ลูกเอ็งถูกกลั่นแกล้ง ลำบาก อดอยาก ทั้งหมดเพราะผู้หญิงที่เอ็งคิดว่าเป็นแม่ใหม่ที่ดี ข้าขอให้เอ็งใช้ใจดู ไม่ใช่แค่หูฟังคำพูดของนางคำแปง ทิดมั่นยืนนิ่ง ราวกับโลกถล่มอยู่ตรงหน้า เขาหันไปมองลูกทั้งสองอีกครั้ง พร้อมเสียงซุบซิบจากชาวบ้านที่เริ่มกังขาในตัวคำแปงมากขึ้นทุกที ความเงียบปกคลุมอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่สัญญาณแห่งความจริงจะเริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อคำแปงรู้ว่าเด็กๆ กลับมาพร้อมปู่บุญมี และความจริงก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน นางก็รีบปรากฏตัวต่อหน้าทิดมั่น สีหน้าเต็มไปด้วยความร้อนรน พี่มั่น เจ้าจะเชื่อคำพูดเด็กๆ งั้นหรือ ข้าก็เลี้ยงเขามาด้วยมือ ไหนเลยจะทำแบบนั้นได้ ทิดมั่นยืนนิ่ง มองหญิงตรงหน้าอย่างไม่หลงเหลือความลังเลอีกต่อไป คำแปง เจ้าจงยอมรับความจริงเสียเถิด คำแปงยังไม่ยอมแพ้ เจ้าจะไล่ข้าทั้งๆ ที่ข้ามีลูกกับเจ้างั้นหรือ และหนูเชยเล่า ใครจะเลี้ยงมัน ศรีมั่นสูดลมหายใจลึก สีหน้าแน่วแน่ เจ้าหนูจ้อยและหนูเชยยังเล็ก ข้ารู้ว่ามันต้องการแม่ แต่ข้าจะไม่ให้ลูกผู้ใดต้องทนทุกข์อีก ข้าจะให้เจ้าพักอยู่บ้านอีกหลังที่ท้ายไร่ ส่วนหนูเชย ข้าจะไปเยี่ยมทุกวัน ดูแลไม่ให้ขาดพ่อ คำแปงยืนอึ้ง ดวงตาเริ่มแดง แต่ไม่ใช่ด้วยสำนึกผิด หากด้วยความโกรธที่ไม่อาจควบคุมอะไรได้อีก แม่คำเดินเข้ามาลูบหัวน้อยกับแป้งเบาๆ ลูกเอ้ย ทุกข์ผ่านไปแล้ว ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องทนอีกแล้วนะ ทิดมั่นทรุดตัวลงต่อหน้าลูกทั้งสอง ดวงตานั้นสั่นไหวด้วยความละอาย น้อย แป้ง พ่อขอโทษ พ่อโง่เขลา มองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเลย พ่อสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครมาทำร้ายเจ้าทั้งสองได้อีก น้อยพยักหน้าช้าๆ และสวมกอดพ่อแน่น แค่พ่อกลับมาเป็นพ่อคนเดิม เราก็พอใจแล้วครับ แป้งยิ้มทั้งน้ำตา หนูให้อภัยพ่อค่ะ หนูดีใจที่ได้กลับบ้าน หลังจากวันนั้น บ้านหลังเล็กก็กลับมาสงบอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังขึ้นทุกเย็น กลิ่นอาหารของย่าคำหอมไปทั่วบริเวณบ้าน ทิดมั่นขยันยิ่งกว่าเดิม และใช้เวลาอยู่กับลูกไม่ห่าง แม้ชีวิตจะยังไม่หรูหรา แต่สิ่งที่กลับมาคือความอบอุ่น ความรัก และคำสัญญาที่ไม่มีวันหายไป ความดีแม้จะถูกรังแกเพียงใด วันหนึ่งก็จะเปิดทางให้ความจริงส่องสว่างเสมอ